เฮ้ยพวกเองทำอะไรแล้วเว้ยเดี๋ยวพี่เรา
เอ้ยมีใส่ข้าวเอ้ยเดี๋ยวพวกกูนับข้าวเองเพื่อน
กูปลา มีจานมา ไหม จะมาปิดฝานี้มันไม่มีฝา
อย่างโค
สวย
อันนี้เค็มนะเว้ยตาที่พลรส โอ้ไปลง ยูทูบ ด้วยเดี๋ยวหนูไปดู
ไม่ไม่ ไม่ พี่เอาจานมาปี
ต้านอยู่ไหนวะ
น่าจะหลอนกับ นาน เออ ไอ้เหี้ย ครูเหยียบเตาได้ โอ้ยหนูว่าดิ
เมนูอะไรครับ เฮ้
ครู
ยำปลากระป๋อง เอา ไหน อะไรนะ
ยำปลากระป๋องกับไอ้ทอดไข่ทอดไข่ทอดไข่
ทอดไข่ใส่อะไรนะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นปลาน้อย
โรชิ้นปลาน้อย
ลูกชิ้นลูกชิ้นนะคะไม่ใช่ลูกชิ้นลูกชิ้นไหนเห็ด ก็วันนี้ไม่มีไก่ให้ ไก่ไปไหนโคไก่ไปไหน ไก่ไปไหน
ไก่วิ่งเข้าป่าไปแล้ว
โอ้เจริญ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
มันเมโลปิ้งค่ะ
เหม็นกลิ่นถ่านนะจ๊ะ
เขามีหมูให้เราไหม
พรุ่งนี้ลูก
อ๋อแล้ววันนี้กินอะไรอ่ะ
นี่แหละ
ไข่เจียว
ไข่เจียวปลากระป๋องสองอย่าง
คนไปถึงด้านล่างอ่ะ
บอกแล้วเอาตังค์ไม่ละมึง
เอาตังค์เลยแหละ มิกสุกยังเนี่ย เอาไข่มาม่าไหม
ไม่ไม่ไม่ใครอ่ะ
เออมาม่าใส่ไข่อ่ะ
เดี๋ยวมีแม่
ไข่ไข่มาม่า
เอาต้มมาม่าด้วยแล้วก็เอาไข่ใส่ด้วยไข่แบบนี้เลย โอ้ย
เอาฟืนเอาอะไรมา
เขาให้อาบแค่สองขันผมล่อไปห้าร้อยขัน
เมนูหมูสับไข่ใส่มาม่าค่ะ
ผัดไข่ใส่มาม่านะคะวันนี้ต้องใส่อะไรอีกใส่หมูคือได้หมูอ่ะ
ค่ะ
โอ้ย
อย่าลืมเอาลงเพจนะ
คือได้หมู
มึงก็ถือ ค่ะ ทำไมไม่ถ่ายตอนหน้าหนู
โอ้ ยำปลากระป๋อง
หนูพูดถ่ายอย่าอัดวิดีโอนะได้ยินเสียงหนูพูดเมื่อกี้นี้นะ
เมนูกลุ่มนี้คืออะไรครับ ผัดกะเพราเฮ้ยทำไมทำแบบนั้นล่ะลูกกระเทียมทุบสับ โอ้ตาย เสร็จแล้วคืออะไรไข่เจียว มาม่า ต่อไปผัดกะเพราหมูโอเคเมนูอะไรครับ
ข้าวยังไม่ถูกเลยเมนูอะไรลูกบอกคุณครู
เมนูอะไร
เอาน้ำมาอีกลูก
ไม่รู้ชื่อ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ผัดกะเพราใช่ไหมครับ โอเคกะเพราหมูกะเพราหมูนะ
มีสองอย่างมันกะเพราหมูก็กะเพราคุกครับ
โอเค
แต่ถ้าข้าวสุกไม่ทันก็กะเพราหมู
โอเค อืม กะเพราหมู
เราไปนั่งข้าง
ล้างกระทะ ทำข้าวผัดก่อนไหม
รอด
ครูครับ
อะไรนี่สมาร์ท
เจียวใส่ปลากระป๋อง
โอเคโอ้ใส่ปลากระป๋องด้วย
กินมากเลย
โอเคเอาเอา
เออ
กุ๊ก ดูกุ๊กดูกุ๊ก ได้ยัง รอเดือดแป๊บนึง
กระเทียม ยืมเทียมเนี่ยครับไอ้
เดี๋ยวขอดูท่านั่งทำอาหารของกุ๊กก่อนท่านั่งทำอาหาร
โอ้ย
ท่านั่งทำอาหาร คือโก้ใช่ปะ เอาฝีมือใครเอาฝีมือ ฝีมือไข่เจียวเป็นไง
ไข่เน่าค่ะไข่เน่า
เออไข่เน่าเอาเอาเอา
อย่าลืมเอาข้าวของกีตาร์มาด้วย
ฮะ โอ้พริกยืมหมูข้างๆก็ได้ โอ้ยหมู เมนูเนื้อย่างเกาหลีโอ้สุดยอด หมูนี้สุดยอด โอ้โหอาหารชาวค่าย เนื้อย่าง เนื้อย่างเกาหลีเลยย่างแบบนี้เลย ย่างไข่ไปด้วย
เอาไข่เอาไข่เอาไข่
โอ้สุดยอดเลย
ตอกไข่ต้มได้ไหม
เฮ้
ตอกตอกแค่สองฟองพอหรอ
อย่าใส่น้ำเยอะลูก
เดี๋ยววันหลังไม่เหลือ
โอ้สุดยอดอ้าวหมูนี้คือได้กินแล้วนี่ กินก่อนแล้วลูก ซุกี้หรืออะไรต้มจืด
ผสมเละค่ะ
อ๋อ เออ
ทำไมเราไม่ทำเหมือนเขาล่ะดูสิ
มันจะเผาโรงเรียนหรือเปล่า โอ้โหคือสั่งโหดอะแม่ครัวคือสั่งโหดอะ
ไม่เสียงตามแล้วครูเดินมาพูดด้านหลังหนูอะ
แม่ครัวคือสั่งโหดเหรอ
ตกใจไหมล่ะ
รอน้ำมันเดือดก่อนไหม เดือดแล้ว
รอเดือดแล้วครู
มึงออกตรงนี้
พังที่หน้า
เชฟเชฟเชฟ
เชฟกระทู้